ดูดได้แน่นแบบนี้เลยนะครับ นี่เขย่าก็ไม่หล่นนะครับ ทุกวันนี้ใครใช้รถยนต์ก็ต้องหาที่วางโทรศัพท์ ตัวนี้เลยครับผมจะมาแนะนำที่วางโทรศัพท์แบบมี MagSafe เป็นลูกยางตัวดูดแบบนี้ ดูดได้แน่นแบบนี้เลยนะครับ นี่เขย่าก็ไม่หล่นนะครับ ถ้าจุดไหนในรถดูดไม่ได้เขาก็มีแผ่นอย่างนี้มานะครับ เพียงแค่เราหาจุดที่เราถนัดเราก็แกะแผ่นนี้ออกมา แล้วก็แปะ เราเลือกจุดที่ถนัดของรถแล้วเราก็แปะลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วเราก็หมุน แบบนี้แล้วครับ นี่จากนั้นเราก็แปะโทรศัพท์ลงไปแบบนี้ เขาสามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ เพราะว่าเขามีแกนตัวนี้ ตัวนี้สามารถหมุนได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นี่ ปรับได้หลายองศาเลยนะครับ ต่อไปนี้เราก็ดูเส้นทางได้อย่างสบายใจ ถ้ามีที่ยึดโทรศัพท์ในรถแบบเป็นลูกยางสุญญากาศแบบตัวนี้เลยนะครับพับเก็บได้นะครับนี่ หรือว่าจะถอดออกแบบนี้ ยึดติดแน่นแบบนี้เลยนะครับ แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ โทรศัพท์รุ่นไหนก็ใช้ได้ เพราะว่าเขามีแผ่นแม่เหล็กแบบ MagSafe ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถยึดจับได้หมดนะครับ สนใจสินค้าผมปักพิกัดร้านไว้ให้ในตะกร้านะครับ